เลขวิ่งตามจำนวน อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดี เพราะว่าต่างชาติมันก็เรียกว่า counting ก็คือการนับใช่ไหมส่วนของไทยก็น่าจะเป็นการนับเหมือนกันแหละ แต่เป็นการนับที่แบบไล่ระดับตั้งแต่0ไป10 0ไป100หรือว่า100ไป0อย่างเงี้ย ก็ใน After Effects ทำไม่ยากก็จะทำยังไงมาดูกันเลยครับ ก็ทุกคนสร้าง text ขึ้นมา 1 ตัวนะ โดยที่กดตัว text ตรงนี้แล้วพิมพ์อะไรไปก็ได้ ก็หลังจากที่ทุกคนสร้าง text ลงมาแล้วนะ ให้ทุกคนเพิ่มเอฟเฟกต์1ตัวก็คือ slider control ลากลงใส่ text เลยปุ๊บแล้วเราก็จะได้ text มาอย่างนี้ ให้ทุกคนเปิดตัว layer text ลงมา เปิด text แล้วตรง source text ตรงนี้ครับ ลาก pick whip หรือใยแมงมุมข้างหลังเนี่ยไปที่ slider control แบบนี้มันก็กลายเป็นตัวเลขแล้วนะ พอเราปรับที่ slider control ตัว text มันก็วิ่งตามเลข ก็พอเราทำ keyframe อะครับ มันก็จะมีเป็นบั๊กนิดหน่อย ก็คือเวลาทุกคนเล่นมันก็ไม่เห็นอะไรใช่ไหมก็จะเป็นเลขวิ่งเฉยๆ แต่พอกด play เลขก็จะมีเป็นจำนวนมหาศาลโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่ตรง source text ตรงนี้ แล้วมาที่ expression text ตรงนี้ แล้วทุกคนพิมพ์ตามผมนะ M A T H math นะ math เสร็จให้ทุกคนกดดอกจัน ให้ทุกคนพิมพ์ลาวอย่างนี้ แล้วก็วงเล็บเปิด ถ้าไม่มีวงเล็บเปิดวงเล็บปิดอย่างนี้ ให้ลบวงเล็บปิด แล้วมาที่หลังสุดนะ แล้วต้องปิดวงเล็บนะ ก็เวลาเราใส่ math round นะ เวลาวิ่งมันก็จะเป็นวิ่งแค่ตัวเลข มันก็จะไม่มีจุดแล้ว ส่วนถ้าใครอยากให้เลขมัน random นะ ก็การนับจำนวนก็จะมีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ใครที่สงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนค่ากาแฟนะก็ สามารถสนับสนุนได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะ ก็เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย